ปรับชีวิตพิชิตสมองเสื่อม เคล็ดไม่ลับชะลอสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ ภาวะสมองเสื่อมมีผลต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก เพราะส่งผลต่อความทรงจำ อารมณ์ และพฤติกรรม ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและชะลอการเกิดภาวะสมองเสื่อม จึงมีคำแนะนำดังนี้ค่ะ ควบคุมน้ำหนัก กินอาหารต้านอนุมูลอิสระ ออกกำลังสมอง ป้องกันอันตรายต่อสมอง คุยเล่นกับเพื่อนบ่อยๆ ฝึกสมาธิ 1. ควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกิดโรคอ้วน เพราะนอกจากจะนำโรคร้ายอย่างโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจมาสู่ร่างกายแล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงสมองเสื่อมได้อีกด้วย 2. กินอาหารต้านอนุมูลอิสระ อาหารบำรุงสมอง เช่น อาหารที่มีโอเมก้า 3 โปรตีน และอาหารคาร์โบไฮเดรตไม่ขัดสี เพื่อช่วยต้านสมองเสื่อม 3. ออกกำลังสมอง เพื่อช่วยกระตุ้นให้เซลล์สมองทำงานในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การคิดคำนวณเลข บวกลบคูณหาร 4. ป้องกันอันตรายต่อสมอง เช่น งดการดื่มแอลกอฮอล์ ไม่นอนดึก ระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับศีรษะค่ะ 5. คุยเล่นกับเพื่อนบ่อยๆ สร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เช่น รวมกลุ่มออกกำลังกาย ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์และผ่อนคลาย 6. ฝึกสมาธิ ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด มองโลกในแง่บวก สร้างสุขภาพกายและใจที่ดี ดังนั้น หากปฏิบัติตามคำแนะนำทั้ง 6 ข้อเป็นประจำ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงและชะลอการเกิดภาวะสมองเสื่อม ผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือบุตรหลาน ควรหมั่นชักชวนผู้สูงอายุในครอบครัวร่วมกันทำกิจกรรมเหล่านี้ จะช่วยให้ผู้ใหญ่ที่เรารักจดจำเราได้นานยิ่งขึ้น และมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขอีกด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ